ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในคาบนี้นะคะเราจะมาเรียนเนื้อหากันต่อเนื่องในคาบที่แล้วนะคะ ในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีไปนะคะ นักเรียนได้รู้จักที่มา รู้จักเนื้อเรื่องนะคะ รู้จักบทกวีที่ซ่อนอยู่ในเนื้อเรื่องนะคะ ทั้งบทกวีเรื่องเปิบข้าว แล้วก็บทกวีเรื่องประเพณีดั้งเดิมนะคะ ในคาบนี้เราจะมาช่วยกันร่วมกันวิเคราะห์และวิจารณ์นะคะ เกี่ยวกับสื่อวิดีทัศน์ที่พวกเราได้รับชมนะคะ ซึ่งครูมีทั้งหมด สอง คลิปด้วยกันนะคะ ในคลิปที่หนึ่งจะเป็นเพลงที่ชื่อว่าเปิบข้าวนะคะ ที่แต่งขึ้นโดยนำเอาบทกวีที่ชื่อว่าเปิบข้าวนะคะ ไปใส่ทำนองแล้วก็ร้องออกมาเป็นเพลง ซึ่งเป็นที่โด่งดังไปในชั่วขณะหนึ่งนะคะ อีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะ จะมีชื่อว่าชาวนาไทยใกล้สูญพันธุ์นะคะ เมื่อนักเรียนได้ดูนะคะ แล้วเราจะมาร่วมกันวิเคราะห์นะคะ ถึงสาเหตุที่ทำให้ชาวนาเนี่ยยังยากจนหรือว่าได้ผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ รวมถึงปัญหาที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ที่ส่งผลให้ชาวนาเนี่ยได้ผลผลิตได้ไม่เต็มที่นะคะ แล้วเราจะมาช่วยกันวิเคราะห์หาแนวทางนะคะ รวมถึงผลกระทบต่างๆที่เกิดจากสิ่งแวดล้อม รวมถึงแนวทางแก้ปัญหาช่วยชาวนาไปรับชมกันเลยค่ะ
เปิบข้าวทุกคราวคำจงสู่จำเป็นอาจิน เพื่อกูที่สู่กินจึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวดีนะมีรสให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสีทุกคน และคงคืนจนเขียวขาว จากแดงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดราวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็ญ เหงื่อหยด สักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูดโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเป็นกิน น้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลั่งริน สายเลือดผู้ทั้งสิ้นที่สู้สด คำสาปฟัน จากแดงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดพราวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็ญ เหงื่อหยด สักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูดโปนกี่เส้นเอ็น จึงแปรรวงมาเป็นกิน น้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลั่งริน สายเลือดผู้ทั้งสิ้นที่สู้สด คำสาปฟัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะกับปูเป้ภัคนันท์ในรายการรู้สู้ภัยรายการที่จะสร้างการตระหนักรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัยคุณผู้ชมเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าชาวนาเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติไหมคะต้องบอกว่าคำกล่าวนี้ไม่เกินจริงเลยนะคะเพราะว่าอาชีพการทำนานั้นเป็นอาชีพที่สำคัญและเคยเป็นอาชีพหลักในการสร้างรายได้หล่อเลี้ยงและอุ้มสมสรรพชีวิตมาตั้งแต่ครั้งบรรพกาลอีกทั้งประเทศไทยนะคะยังได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นประเทศที่มีการผลิตข้าวเป็นจำนวนมากและคุณภาพข้าวของประเทศไทยก็ติดอันดับต้นๆของโลกเสมอมา แต่วันนี้นะคะกระดูกสันหลังของชาติกำลังผุกร่อน ชาวนาจำนวนมากกำลังได้รับผลกระทบจากหลายปัจจัย ทั้งการขาดชลประทาน น้ำท่วม แล้วก็ปัญหาภัยแล้ง ซึ่งเกิดขึ้นซ้ำซากจำเจทุกปี ไม่มีความมั่นคง ไม่มีสวัสดิการ มีแต่หนี้สิน จึงไม่แปลกใจนะคะ ที่เราจะเห็นคนจำนวนมากจากภาคการเกษตร เคลื่อนตัวไปเป็นแรงงานในเมือง น้อยคนที่จะเลือกเป็นชาวนา และชาวนาส่วนใหญ่ก็จะมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปด ปี ไม่ค่อยมีคนรุ่นใหม่มาเป็นชาวนากัน และเมื่อเจอวิกฤตรอบด้านแบบนี้นะคะ จึงเกิดคำถามว่า หรือชาวนาไทยกำลังจะใกล้สูญพันธุ์ รู้สู้ภัยในวันนี้มีคำตอบค่ะ
ถึงฤดูฝนแล้ว ก็เป็นการเริ่มฤดูการทำนา พวกเราก็ได้หว่าน จ้างรถมาหว่านข้าวหว่านแห้งเพื่อรอฝน
แรงรุนแรงกว่าทุกปี แรงยาวนานเราสูบน้ำที่ปากคลองชนะประศักดิ์นี่เจ็ดเดือนนะ
ก็ถ้ามีน้ำก็ต้องทำ ก็อยากให้มีน้ำสมบูรณ์แล้วก็ทำได้
ตอนนี้ความเสียหายเกษตรกร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หว่านครั้งหนึ่งก็ตายไปแล้วหว่านครั้งที่สองก็เริ่มจะตายเมล็ดพันธุ์ข้าวไม่มีแล้วครับตอนนี้ รอน้ำ
ไม่อยากให้ชลประทานเก็บได้ขนาดนั้นนะฮะ แผ่ลงมาบ้าง
ป้าก็ยังอยากจะให้ทางชลประทานลดวานแต่เขาก็ไม่รับปาก
จัดการบริหารไม่ดีเลย เมื่อสิบปีก่อนมันไม่เคยเห็นมีปัญหาอย่างนี้เลย
เกษตรกรพื้นที่ผมเพิ่งได้น้ำ เพิ่งน้ำ น้ำได้เมื่อสองอาทิตย์ เนื่องจากได้ได้น้ำนี่ไม่ได้น้ำเขื่อนนะครับ น้ำจากน้ำท่วม
ในส่วนเรื่องของการทำนาปีนะครับ เราก็ประกาศว่าให้ทำได้เมื่อช่วงที่เข้าสู่ฤดูฝนก็คือวันที่ สิบแปด พฤษภาที่ผ่านมานะครับ โดยที่การจะทำนาปีเนี่ยต้องใช้น้ำฝนเป็นหลักนะครับส่วนน้ำชลประทานเนี่ยจะมาเสริมในช่วงระหว่างช่วงฝนทิ้งช่วงนะครับ
หน้าฝนจะอย่างนี้แล้วอ่ะ ถ้าเจอนาปังหน้าแล้งจะไม่ยิ่งกว่านี้เหรอ
ได้ไม่ได้ก็ต้องบอกเขาเขาจะได้จ้างเครื่องมา
นักเรียนมาดูนะคะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้ดูคลิปเรื่องเปิดข้าว นะคะแล้วก็เรื่องชาวนาไทยใกล้สูญพันธุ์นะคะครูก็จะฝากคำถามทิ้งท้ายให้นักเรียนคิดทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะคะอ่ะเรามาดูคำถามนะคะในข้อที่หนึ่ง นะคะข้อที่หนึ่งถามว่า หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเพลงเรื่องเปิบข้าวแล้วนะคะนักเรียนมีความรู้สึกต่อชาวนาอย่างไรบ้างนะคะนักเรียนรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเพลงนะคะนักเรียนรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเห็นใจชาวนาค่ะ
อ่าเห็นใจชาวนานะคะที่เหนื่อยยากในการผลิตข้าวให้เราทานนะคะให้ทุกคนในประเทศไทยเนี่ยรับประทานแต่ชาวนาเนี่ยถูกเห็นความสำคัญไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ่าชาวนาไม่ถูกเห็นความสำคัญนะคะยังเป็นอาชีพที่คนส่วนใหญ่ไม่ให้การยอมรับแล้วก็ดูถูกนะคะอ่าทีนี้เรามาดูในข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ ครูถามว่านักเรียนเนี่ย จากที่นักเรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนักเรียนจะสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปช่วยเหลือชาวนาได้ยังไงบ้างเอ่ย นักเรียนคิดว่าตัวเองจะช่วยเหลือได้ยังไงบ้างคะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่นักเรียนได้เรียนมานะคะนักเรียนสามารถคิดว่าสามารถเอาไปปรับช่วยเหลือชาวนาได้ยังไงบ้างเอ่ย
วิธีการ แบ่งข้าวเก็บไว้ให้ตัวเองแล้วก็เอาไปขายเพื่อหารายได้
อ่าก็คือมีส่วนหนึ่งเก็บไว้รับประทานนะคะแล้วก็จัดสรรอีกส่วนหนึ่งไปสร้างเป็นรายได้ต่อไปนะคะใครมีวิธีไหนอีกไหมเอ่ยอ่านอกเหนือจากนี้นะคะ นักเรียนมีวิธีไหนอีกไหมคะ อ่ะรวมไปถึงการจัดสรรที่ดินทำกินนะคะที่แบ่งออกเป็นการ ทำนานะคะการปลูกพืชสวนพืชไร่ตลอดจนการขุดสระนะคะเพื่อเลี้ยงปลาแล้วก็ทำที่อยู่อาศัยนะคะหลักการนี้เราก็สามารถนำไปช่วยเหลือชาวนาหรือว่านำมาปรับใช้ในชีวิตของตัวนักเรียนเองก็ได้นะคะ รวมไปถึง การที่นักเรียนเนี่ยนำหลักการ ของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเช่นการประหยัดอดออมนะคะเข้ามาใช้เนี่ยก็จะทำให้เราเหลือเงินเก็บแล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตในประจำวันได้เหมือนกันนะคะ อ่ะทีนี้ คำถามข้อต่อมานะคะจากการที่นักเรียนดูคลิปแล้วนะคะเห็นคนไม่ให้คุณค่าของชาวนาหรือว่าไม่ให้คุณค่าของข้าวนะคะนักเรียนคิดว่าตัวเองเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างจะทำให้คนเห็นคุณค่าของข้าวมากขึ้น นักเรียนจะทำวิธีไหนคะ
เอาไปแปรรูป
อ่าเอาไปแปรรูปเป็นอะไรบ้างเอ่ย นักเรียนจะนำไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างคะ อย่างเช่นการนำไปแปรรูปโดยการทำผลิตภัณฑ์เนี่ยให้น่าสนใจหรือดึงดูดมากขึ้นก็เป็นการเพิ่มคุณค่าของข้าวนะคะรวมไปถึงการที่นักเรียนเนี่ยร่วมกันประชาสัมพันธ์นะคะให้แต่ละคนเนี่ยเห็นคุณค่าของข้าวอันนี้ก็ช่วยได้มากเหมือนกันนะคะ คลิปชาวนาไทยใกล้สูญพันธุ์นะคะที่พูดถึงความยากลำบากของชาวนานะคะในการประสบปัญหาด้านต่างๆอย่างเช่นเจอพิษเศรษฐกิจหรือเจอภัยธรรมชาติเนี่ยนักเรียนคิดว่า มันส่งผลต่อชาวนายังไงบ้างเอ่ย
ขายข้าวไม่ได้
อ่าขายข้าวไม่ได้หรือว่าที่ครูเล่าให้ฟังว่าพอเอาไปขายแล้วก็โดนเอารัดเอาเปรียบจากใครคะ
นายทุน
นาย
อ่าพวกนายทุนนะคะเพราะฉะนั้น ทำให้ชาวนาเนี่ยถึงแม้จะได้ผลผลิตมากมายก็ทำให้ได้ รับเงินไม่เท่าที่ควรนะคะรวมไปถึงพวกภัยธรรมชาติต่างๆอย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ย พวกภัยธรรมชาติอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ภัยแล้งครับ
อ่าพวกภัยแล้งนะคะที่เกิดจากการไม่มีน้ำในการทำข้าวนะคะหรือบางทีก็เกิดปัญหาน้ำท่วมหนักนะคะทำให้ผลผลิตที่ชาวนาได้เนี่ยเป็นยังไงคะ ได้ผลผลิต
เสียหาย
หาเสียหายแล้วก็ไม่ได้รับผลผลิตดีเท่าที่ควรนะคะทำให้ชาวนาเนี่ย ก็ยังขาดทุนนะคะอยู่ทั้งๆที่ทำงานหนักและก็พยายามสร้างผลผลิตมากขึ้นในทุกๆปีนะคะ อ่ะต่อมาข้อที่ห้านะคะถ้าสมมุตินักเรียนเป็นชาวนานะคะนักเรียนรู้แล้วว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ส่งผลให้นักเรียนเนี่ย มีส่งผลกระทบต่อผลผลิตนะคะทำให้ผลผลิตของชาวนาเนี่ยได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมตินักเรียนเป็นชาวนานะคะนักเรียนคิดว่าตัวเองเนี่ยจะมีวิธีการยังไงบ้างนะคะเพื่อไม่ให้ ที่จะทำเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างเช่นไม่ทำให้เกิดน้ำท่วมหรือว่าไม่ทำให้เกิดภัยแล้งนักเรียนคิดว่าถ้านักเรียนเป็นชาวนานักเรียนจะมีวิธีการยังไงบ้างเอ่ย นักเรียนคิดว่าจะใช้วิธีไหนบ้างคะ
กักตุนน้ำสำรองไว้ครับ
อ่ากักตุนน้ำสำรองนะคะหรือก็คือตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเช่นการจัดสรรที่ดินขุดสระน้ำนะคะเก็บไว้ใช้สำรองนอกจากนี้ยังทำอะไรได้บ้างเอ่ย อย่างเช่น ยาฆ่าแมลงแบบนี้เราควรใช้ไหมคะ
ไม่
อ่าไม่ควรนะคะเปลี่ยนมาใช้พวกสารอินทรีย์แทนนะคะ รวมถึงการที่ภาวะโลกร้อนเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้น้ำท่วมหรือว่าทำให้ฝนไม่ตกเนี่ยนักเรียนคิดว่าถ้านักเรียนเป็นชาวนาจะทำยังไงให้ลดเกิดภาวะโลกร้อนได้คะ บางคนก็บอกว่าปลูกต้นไม้ทดแทนนะคะหรืออย่างเช่นนักเรียนไม่ใช้พวกสารเคมีหรือว่าสารที่เป็นอันตรายต่อธรรมชาตินะคะอ่ะมาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ในปัจจุบันนะคะที่นักเรียนเห็นแล้วเนี่ยว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันส่งผลกระทบเป็นอย่างมากนะคะ นักเรียนเนี่ยจะมีวิธีร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมยังไงบ้างนะคะ อ่ะนักเรียนมีวิธียังไงบ้างเอ่ย
ทิ้งขยะให้เป็นที่
อ่าทิ้งขยะให้เป็นที่นะคะ คนอื่นว่ายังไงคะ
รณรงค์ในการปลูกต้นไม้ค่ะ
อ่าช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ เพิ่มก๊าซออกซิเจนให้ธรรมชาตินะคะ ลดปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะ อ่าใครมีวิธีไหนบ้างอีก เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวนักเรียนก็ได้นะคะอ่าลองมองไปซินักเรียนคิดว่าจะช่วยเหลือยังไงได้บ้าง ในการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม
นำถุง นำถุงกลับมาใช้ใหม่ให้คุ้มค่าค่ะ
อ่า ถูกต้องนะคะนำของที่ใช้ได้อีกกลับมาใช้ให้คุ้มค่านะคะ อย่างเช่นพวกถุงพลาสติกนะคะ หรือว่าเปลี่ยนไปใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ หรือแม้กระทั่งแต่เรื่องง่ายๆนะคะ อย่างเช่นนักเรียนปิดน้ำปิดไฟก่อนออกจากห้องนะคะ แค่นี้เราก็จะช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เหมือนที่ครูยกตัวอย่างให้ดู ถ้าเราช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เริ่มจากจุดเล็กๆ อย่างเช่นนักเรียนทิ้งขยะให้เป็นที่ ปิดไฟปิดน้ำก่อนออกจากห้องนะคะ รวมไปถึงไม่เสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้เมื่อไม่จำเป็นนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยให้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เกิดความสมดุลนะคะ ฝนฟ้าตกตามฤดูกาลนะคะ และก็ไม่ส่งผลกระทบไปถึงอาชีพต่างๆ อย่างเช่นชาวนาอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ครูก็เลยอยากจะฝากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะคะ หาร่วมกันอนุรักษ์ให้ดี